Z T V.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาแล้วฮะ
สวัสดีครับ
Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu นะครับพวกเราสองคนนะครับวันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของระบบเบรกในรถยนต์ครับพี่ยุทธครับมีหลายคนสงสัยว่าปัจจุบันนี้ระบบเบรกกับเทคโนโลยีต่างๆที่ช่วยในเรื่องของการเบรกให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นในรถยนต์ไปถึงไหนแล้วครับพี่ยุทธ
ครับ ครับ จากจุดตั้งต้น
ครับผม
รถยนต์หนึ่งคันที่เราใช้งานเนี่ยก็จะมีในส่วนของคำว่าเบรกพื้นฐาน
ครับ อืม
กับเบรกที่เป็นเบรกเสริมนะครับ
ครับผม
จากเบรกพื้นฐานถ้าเรามองในแง่ของการใช้รถยนต์รถยนต์มีการใช้งานมีการใช้ความเร็วแล้วก็ลดความเร็วการใช้ในส่วนของระบบเบรกพื้นฐานก็จะมาจากในส่วนของหม้อลมเบรก
ครับ อืม
isuzu เองก็จะเป็นผู้นำเทคโนโลยีเขาก็จะมองว่ารถยนต์หนึ่งคันใช้เพื่อการใด
ครับ
และรถยนต์ที่เราใช้งานตรงนี้เนี่ยเขาควรใช้หม้อลมเบรกขนาดเท่าไหร่
อืม
จากต้นทางในส่วนของหม้อลมเบรกครับซึ่งสร้างแรงดันน้ำมันเบรกมาที่ตัวคาลิเปอร์เบรกให้จับจานเบรก
ครับผม
สิ่งที่พิสูจน์ได้ชัดเจนคือผู้บริโภคชาวไทยนั้นให้การยอมรับรถยนต์
อืม
isuzu เป็นอย่างมาก
ครับผม
แล้วก็อยากจะบอกว่าทุกวันนี้นั้นรถยนต์ isuzu ก็พัฒนาไปอีกขั้นของการใช้เบรกพื้นฐานที่ดีมากรถยนต์หยุดได้อย่างดีแล้วก็มีความปลอดภัยสูงแต่ในขณะเดียวกันครับเขาก็เลยมองว่าความจำเป็นในการใช้รถนั้นมีความหลากหลายมาก
อืม ครับ อืม ครับ
เขาก็เลยมีการติดตั้งในส่วนของระบบเบรกเสริมเข้ามาซึ่งเป็นการใช้ในส่วนของอิเล็กทรอนิกส์
อืม ครับผม
เริ่มต้นตั้งแต่จุดแรกคือระบบป้องกันล้อล็อก เอบีเอส
ครับ
มีระบบกระจายแรงดันน้ำมันเบรกด้วยไฟฟ้า อี บี ดี มีในส่วนของตัวเพิ่มแรงเบรก บี เอ
อืม
และในขณะเดียวกันครับการขับรถนั้นอาจจะมองว่ามีรถที่ใช้เป็นแบบเกียร์อัตโนมัติเพิ่มขึ้น
ครับ
เขาจะมีคำว่า บี โอ เอส Brake Override System ก็คือเป็นการที่จะให้เราขับรถอย่างถูกต้องโดยไม่ใช้ขาสองขา
อืม อืม
ถ้าน้องแอมใช้ขาซ้ายเหยียบเบรกขาขวากดคันเร่งรถเขาจะบันทึกไว้ครับว่าเราขับแบบนี้กี่ครั้งแล้วเขาอยากจะให้เราขับแบบขาซ้ายวางพักเท้าขาขวาเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกให้เป็นจังหวะไป
ครับ ครับ
ถ้าจับสัญญาณได้บ่อยๆเป็นร้อยครั้งเขาก็จะให้เครื่องยนต์ไม่ทำงานเพื่อความปลอดภัย
อืม
เขาจะมีการตัดครับว่าสิ่งใดๆที่เกิดขึ้นกับการใช้รถต้องปลอดภัย
อืม ครับผม
ทีนี้จากเบรกเมื่อครู่ก็จะไล่มาที่จุดของการใช้รถตรงที่ว่าถ้าเราจะใช้รถคันด้านข้างผมนะครับเขาจะต้องเน้นของคำว่า Basic Safety เข้ามาก่อนความปลอดภัยขั้นพื้นฐานที่รถยนต์นั่งอเนกประสงค์แบบเช่น
อืม
isuzu Mu X มีให้
ครับ
ถ้าซื้อรถยนต์ที่ตั้งแต่รุ่นคุ้มค่าจนถึงรุ่นท็อปสุดสิ่งที่ให้เหมือนกันก็คือว่าเขาให้ในส่วนของ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ นะครับให้มาครบหมดเลย
ครับผม
แล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็นลักษณะของการใช้งานที่ต้องเน้นความปลอดภัยกับการขับรถอย่างเช่นขับรถมาแล้วจอดบนทางชัน
อืม ครับผม
เขาจะมีในส่วนของ เอช เอส เอ Hill Start Assist ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน
อืม
ถ้าเขาวัดความชันได้เกิน แปดเปอร์เซ็นต์ เหยียบเบรกเสร็จไม่ต้องใช้เบรกมือครับขณะที่เราปล่อยเบรกเสร็จเขาโฮรถยนต์ไว้ให้สองวินาที
อืม
รถยนต์จะจอดนิ่งอยู่กับที่สองวินาทีท่านออกตัวต่อได้เลย
อืม
ขณะลงทางชันก็ดีครับเขาจะมีปุ่มที่เรียกว่า เอช ดี ซี Hill Descent Control
ครับ
ปุ่มนี้ต้องกดพอเรากดปุ่มนี้เสร็จสัญญาณจะโชว์ที่หน้าปัดเลยว่าระบบพร้อมทำงาน
อืม
แล้วเขาก็จะทำให้เราเนี่ยลงทางชันด้วยรถยนต์เบรกเอง เราไม่ต้องไปใช้เบรกที่เท้าเลย
ครับ
เราอาจจะควบคุมการเหยียบเบรกได้ไม่ดีเท่ากับรถยนต์ เพราะฉะนั้นรถยนต์ก็จะเข้ามาควบคุมให้ดีมากขึ้น
ครับผม
ทั้งนี้มีเพิ่มเติมอีกนะครับ ก็คือในส่วนของการขับรถแล้วก็ออกตัวบนพื้นลื่น
ครับ
ในส่วนของการที่จะจับ traction ว่าลื่นไม่ลื่น เขาก็จะให้เรานั้นเป็นไปตามจังหวะของการกดคันเร่งครับ ถ้าเราขับรถกดคันเร่งไม่ได้จังหวะ
อืม
เกียร์หนึ่งด้วย รถยนต์ออกตัวแรงด้วย อาจจะทำให้รถยนต์เกิดอาการเสียหลักได้ เขาจะเข้าไปควบคุมรอบเครื่องยนต์ให้รถคันนี้ไม่เกิดการปล่อยคันเร่ง แล้วก็ให้รอบเครื่องยนต์เนี่ยไปสั่งการที่ล้อให้หมุนเร็วเกินไป
อื
หรือแม้แต่การขับรถบนพื้นปกติหรือไม่ปกติ
ม
แล้วรถยนต์มีอาการโยกโยน
ครับ
ระบบ อี เอส ซี ก็เข้าไปช่วยในส่วนของการควบคุมให้รถยนต์คันนี้ลดโอกาสในการเสียหลัก และมีอีกหนึ่งนวัตกรรมมาใหม่ครับ
ครับพี่
ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นตัว Trailer Sway นะครับ ก็คือเขาอยากจะบอกว่ารถยนต์ทุกวันนี้นั้นลูกค้าชอบใช้ในแบบของการลากจูง
ครับ
อย่างเช่นนะครับ มีการต่อพ่วงท้ายมีจักรยานยนต์วิบาก
อืม
มีเจ็ตสกีเข้าไปครับ
อืม ครับผม
แล้วก็ลูกค้าใช้รถเงี้ยแบบไปได้ทุกที่ แต่ในขณะเดียวกันการขับรถทางไกลที่มีการลากจูง กรณีที่ด้านหลังมีการแกว่ง
ครับ
การแกว่งจะทำให้รถยนต์ที่เราขับอยู่เนี่ยเกิดอาการโยกโยนและเสียหลักได้
ครับผม ครับ
ตัวนี้ก็จะมีการเข้าไปควบคุมให้จังหวะการแกว่งท้ายไม่เกิดง่ายๆ
อ๋อ
ทั้งหมดที่ว่ามาก็คือเพื่อให้เป็นไปตามไลฟ์สไตล์ของลูกค้า นี่คือ safety เบื้องต้นที่ถามเรื่องเบรก
ครับผม
แล้วก็มาในส่วนของความปลอดภัยขั้นพื้นฐานทั้งหมดแต่ทั้งนี้นะครับน้องแอมอยากบอกว่ารถยนต์
ครับ
isuzu Mu X ครับ ถ้าเรามองจากตรงนี้เขาจะมีคำว่า เอ ดี เอ เอส
ครับผม
เอ ดี เอ เอส ก็คือระบบความปลอดภัยขั้นสูง ก็อยากเรียนว่าตั้งแต่รุ่นพื้นฐานจนถึงรุ่นท็อปความปลอดภัยเมื่อครู่ให้ครบหมด
ครับผม อืม
แต่ในรุ่นท็อปหน่อยนะครับก็จะมี
ครับผม
เอ ดี เอ เอส เข้ามาช่วย
ครับผมลองเรียนรู้ไปนะครับว่าระบบเบรกของคุณเป็นยังไงบ้าง
ครับ
แล้วก็คุณจะขับขี่ด้วยความปลอดภัยอย่างแน่นอน
ครับ
เอาละฮะวันนี้หมดเวลากับเราสองคนแล้วนะฮะในช่วงของ Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก